นอกจากเรื่องของยาเสพติดแล้วเนี่ยนะคะ ปัญหาหนี้นอกระบบนะคะ ทางรัฐบาลก็กำลังแก้ปัญหาอยู่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านลุยแก้ไขในปัญหาหนี้นอกระบบที่จังหวัดน่านนะคะ ซึ่งมีการกำชับให้ทุกภาคส่วนค่ะทำการเร่งแก้ไขปัญหานี้ให้เกิดผลสำเร็จ โดยจะต้องยึดกฎหมายเป็นที่ตั้ง และเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยของลูกหนี้ค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านลงพื้นที่ติดตามประเด็นการเจรจาแก้หนี้นอกระบบในพื้นที่ของจังหวัดน่าน พร้อมกับประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดน่าน และร่วมรับฟังการเจรจาแก้ปัญหาหนี้ระหว่างลูกหนี้กับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ค่ะ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้ตั้งเป้าหมายให้จังหวัดน่านเป็นจังหวัดต้นแบบในการขับเคลื่อนเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบทั้งหมด ซึ่งรัฐบาลค่ะได้ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะคะโดยการดำเนินการแก้ไขหนี้ที่ผ่านมานั้นไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยนะคะแต่เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าปัญหานี้เนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานและได้แก้ไขปัญหาบนพื้นฐานของพื้นที่ที่สามารถทำได้ค่ะ โดยทั้งนี้นะคะถ้าปัญหาไม่ถูกแก้ไขเนี่ยก็จะกลายเป็นสารตั้งต้นเกิดปัญหาต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดปัญหาสังคมปัญหาความไม่ปลอดภัยของประชาชน ถึงแม้ว่าจังหวัดน่านนะคะจะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่ก็มีหน่วยงานครบทุกหน่วยงานหากว่าสามารถร่วมกันทำงานพัฒนาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เรื่องนี้นอกระบบก็จะเป็นปัญหาทุกข์ใจของประชาชนเป็นปัญหาที่ไม่ใช่ความผิดซึ่งปัญหาไม่ได้เกิดจากการพนันหรือการซื้อยาเสพติดแต่หนี้นอกระบบเนี่ยเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจที่ทุกท่านรู้กันดีรวมถึงการถูกเรียกเก็บดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรม โดยทั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ย้ำนะคะว่ารัฐบาลนั้นจะแก้ไขปัญหาให้เป็นรูปธรรมขอให้ทุกหน่วยงานร่วมกันเป็นเจ้าภาพแก้ไขปัญหาให้ความเป็นธรรมทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้โดยยึดกฎหมายเป็นที่ตั้งถ้าสามารถทำได้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมีสิ่งดีๆตามมาในชีวิตของประชาชนขอให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นผู้รับใช้ของประชาชนเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลชุดนี้กำหนดต้องดำเนินการให้สำเร็จขอให้จังหวัดน่านเป็นจังหวัดต้นแบบในการแก้ไขปัญหาขอให้กระทรวงมหาดไทยกำชับหน่วยงานในสังกัดในพื้นที่ดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษขอฝากความหวังให้เจ้าหน้าที่ทุกคนหน่วยงานทุกหน่วยงานคืนรอยยิ้มให้คนไทย